สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิวิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการปปท.มอบหมายพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปท.รักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.พร้อมด้วยนายจิรวัฒน์สุภาพ ผอ.ปปท.เขตสี่ นายสวัสดิ์นาสมฝันนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการและเจ้าหน้าที่ปปท.เขตสี่ร่วมกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากบก.ปปป.และสำนักงานปปช.บูรณาการกำลังเข้าจับกุม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าศิลา และพลเรือนหนึ่งรายในข้อหาเรียกรับเงินจากพนักงานจ้างเหมาแลกกับการต่อสัญญาจ้าง สืบเนื่องจากบก.ปปท.เขตสี่ส่วนหน้าได้รับแจ้งจากผู้เสียหายที่เป็นพนักงานจ้างเหมาของเทศบาลตำบลท่าศิลาว่านายกเทศมนตรีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามกฎหมายมีพฤติกรรมเรียกรับเงินจากพนักงานจ้างเหมาแลกกับการต่อสัญญาจ้าง หากใครไม่จ่ายเงินจะไม่ต่อสัญญาให้ โดยมีพฤติการกล่าวคือนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าศิลา ผู้ต้องหาที่หนึ่งได้เรียกประชุมลูกจ้างเหมาบริการจำนวนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนมีการเก็บอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด จากนั้นได้บอกทุกคนว่า เทศบาลไม่มีงบประมาณเพียงพอในการจ้างลูกจ้างจึงจะขอลดอัตราการจ้างลูกจ้างลงและแจ้งว่าถ้าใครต้องการต่อสัญญาให้เข้ามาพบกับตนเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัว ผู้เสียหายที่เป็นพนักงานจ้างเหมาได้ขึ้นไปพบผู้ต้องหาที่หนึ่งที่ห้องทำงานทีละคนเพื่อพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาจ้างจากนั้นผู้ต้องหาคนที่หนึ่งแจ้งว่าถ้าพนักงานลูกจ้างคนใดอยากต่อสัญญาทำงานต้องจ่ายเงินค่าต่อสัญญาจ้างให้กับผู้ต้องหาที่หนึ่งคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาผู้เสียหายจึงได้เข้าร้องเรียนกับปปท.เขตสี่ส่วนหน้าหลังจากแจ้งข้อมูลให้ทราบแล้วผู้เสียหายได้ไปแจ้งความร้องทุกข์โดยในวันที่มีการจ่ายเงินผู้เสียหายได้เข้าไปพูดคุยเจรจากับผู้ต้องหาที่หนึ่งที่ห้องทำงานเพื่อขอแบ่งจ่ายเป็นสองครั้งครั้งแรกขอจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ผู้ต้องหาที่หนึ่งได้บอกให้ผู้เสียหายนำเงินดังกล่าวไปจ่ายไว้กับผู้ต้องหาที่สองที่ร้านค้าของผู้ต้องหาที่สองจากนั้นผู้เสียหายจึงเดินทางไปหาผู้ต้องหาที่หนึ่งเมื่อไปถึงได้มอบเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับผู้ต้องหาที่สองรับไปต่อมาในการจ่ายครั้งที่สองผู้เสียหายได้ไปพบกับผู้ต้องหาที่หนึ่งเพื่อนำเงินส่วนที่เหลืออีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทไปจ่ายแต่ผู้ต้องหาที่หนึ่งบอกว่าให้ไปจ่ายไว้กับผู้ต้องหาที่สองที่ร้านค้าเช่นเดิม หากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานร่วมกันระหว่างสำนักงานปปท.บก.ปป.และปปช.พบข้อมูลในการเรียกรับเงินค่าต่อสัญญาจ้างผู้ต้องหาพยายามใช้วิธีการหลีกเลี่ยงโดยผู้ต้องหาได้เขียนข้อความลงในแผ่นป้ายแทนการพูดมีข้อความเป็นตัวเลข สองหมื่นห้าพัน และเมื่อผู้เสียหายนำเงินตามที่มีการเรียกรับไปมอบให้กับผู้ต้องหาที่หนึ่งที่ห้องทำงานผู้ต้องหากลับแจ้งให้ผู้เสียหายนำเงินไปจ่ายให้กับผู้ต้องหาที่สองให้รับเงินแทนซึ่งเป็นเพื่อนกันพบว่ามีผู้เสียหายจำนวนหลายรายได้จ่ายเงินค่าต่อสัญญาจ้างไปแล้ว จากการรับแจ้งเรื่องร้องเรียนของปปทเขตสี่ส่วนหน้าและการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีตามกฎหมายทำให้มีการสืบสวนเชื่อมโยงการกระทำความผิดของผู้ต้องหาที่หนึ่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสามบกปปปจึงรวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางภาคสี่ออกหมายจับผู้ต้องหาสองราย กระทั่งวันนี้ปปทร่วมกับเจ้าหน้าที่บกปปปและปปชวางแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหาที่เทศบาลตำบลท่าศิลา มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยผู้ต้องหาที่หนึ่งตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลท่าศิลาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่ กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ ผู้ต้องหาที่สองกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ ฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้าและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตามลำดับประกอบมาตราแปดสิบหก
แก่ผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงาน ของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ ที่นั้นให้ จับกุม นายมนัสส่งตัวไปที่กองกำกับการสามกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ
ครับ
อันนี้คือหมาย นะครับเคยโดนจับหมายนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่ไม่เคยครับ
เป็นบุคคลคนเดียวตามหมายจับไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ผมนี่ขายของผมเกี่ยวของมีแต่เขาว่ามันจ่ายค่าของค่าอย่างผม
เขาใช้คำว่าอะไรเวลาไปเอาเงินไปให้
มีค่าแอร์เท่านั้นเหรอครับนี่เงินหมื่นกับเงินหาพันเท่านั้นผมก็ได้มีอย่างมากมาย
รับกี่ครั้งนะ
ผมก็ ครั้งสองครั้งนะเพราะว่าผมบอกว่าได้ไม่เกี่ยวของอย่าง